หยังทิศ ฮะ
ฮะ
เฮ็ดหยัง
เก็บผัก
เก็บผัก เก็บผักหยัง
โอ้ย
ผักขี้เหล็กนี่ละ
หมาตัวไหนมันมาอยากกินขี้ อยากกินก็บ่เก็บเด้เดี๋ยวร้อนโง่ เจ้ากูเป็นขี้ขาขี้มันยามใด ใช่กูเก็บไว้ เห็นหมามุ้ยอยู่หั่นน่ะเมื่อกี้น่ะ มาเก็บแม่นดอก
หมามุ้ยอิหยัง
หมามุ้ยก็คือหมาเจ้าคือหน้าเจ้าน่ะ
คือหน้าข้อยได้ดีแล้วมันคือหน้าเจ้าเราเบิ่งบ่ได้
แค่นี้เอง
ครับ
กลับไปได้หุ่นไปหุ่น
ใช่
ไม่หอดใช่
งามงามแต่ว่าบ่
จะมาถ่ายใกล้เนาะเอาแก่นตาไปเลยวะ โอ้ มันบ่ฮอดอยู่เทิงสูงโพด
เอ๊ะคุณ
โอ้ยมันเลยสิดีดตาถ่ายห้วยฉากทางไหนเนาะฮึ ห้วย
โอ้พี่เต็มเลยพี่ต้น
อิหยัง
ขึ้นได้บ่
เก็บ แม่นใช่ป่ะเนี่ย
อืม
เอาห้วยให้พี่น้องเบิ่งห้วยนะคะ
อืมข้างลงก็มีนี่
ธรรมชาติอีหลีเด้อค่ะ
หลายเลย
ตายหมด
หลายเลยต้นนี้
เอาได้บ่ล่ะ
ได้ตัว
เอาใจ
ไปสุดพุ่นแล้วจึงกลับมา
ไปเอาค่าของเพิ่น
แล้วของพยาบาล พยาบาลเบิ่งเบิ่งคลิปเอาเด้อพยพยา นี่พาเอามาขี้เหล็ก จักอิหยังพามาบุกป่าเฮ็ดหยังนี่ก็ได้ นะ ถ่ายป่าให้ เอฟ ซี เบิ่งซะบ่ ห้วยน้ำเพิ่นว่าสิว่าคือเพิ่นเคยเห็นอยู่เดะ อืม ทุ่งนา
นี่ต้นหนึ่งน้อยๆนี่
อืม แม่งไว้เลย
เต็มเลย เต็มอยู่
ไปสุดพุ่นแล้วก็กลับเก็บกลับ ขับรถมาเนาะ
อู้ขาเพิ่ม
อันนี้แม่นบ่
แม่น
แม่นนั่นแหละเอาเลย หาเลาะธรรมชาติ
เป็นแม่งบงเลย
บ่แม่นยักษ์ไสว่ามันหลายเด้อแม่ทางนี้
มันนั่นไปเก็บทางใดเนี่ย
ข้างบน
หมดแล้วมันบ่
ไว้แล้วค่ะ
ทางไปหน้าพ่อไอ้ตีพุ่นบ่
ถ้ามันจังบ่คมหลาย
อาทิตย์ ตั้งแต่กี้พี่น้องเอ้ยนี่แหละคือการหาอยู่หากินตามธรรมชาติ เก็บขี้เหล็ก
ขับรถมาเห็นไหม
ไปครับเถอะแม่ โอ้ย สิถ่ายเก็บมาแต่พุ่นกับบ่ถ่าย แหล่งน้ำธรรมชาติ ปลาหลายคักเด้อครับนี่อยู่นี่ ยามคืนมันเต้นขึ้นมาอยู่พี่ละกากสากอยู่ มันแหย่กันในน้ำ
มันอยู่ไปอยู่รวมพม่ามาเลย แม่มันด้นๆมันนอนเฮือน
เบิ่งแมงบง แมงบงกินผัก แมงบงกินผักขี้เหล็ก
มักบวกเมียนเดียวเอาเขา บ่ตื่นเสยเนาะ แสดงว่าใจแข็งอยู่ไอ้ยักษ์
มันพากู ถ่ายเขาแน่ไก่
ดีตัวพอไทยมาตลอดเอ็ด
มันบ่ตื่นเพราะว่ามันมันเป็นคนบ่ย้านอีหยัง
ใจมันฮอตทาง
เสียได้หลายปานใดแล้ว
เดี๋ยวโทรไปยัง
ได้กระตาหนึ่งแล้ว
ไปยัน
พอแล้ว
เพื่อนกิน